สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบตัว ประทับใจ อั้ม แต้ว พร้อมหน้า ว่าที่สะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็ก หวานกันเป็นคู่ๆสำหรับสองคู่รักแห่งบ้านพรประภา อย่างคู่ของซุปตาสาวอั้ม พัชราภา และไฮโซโพกประธานวง พร้อมกับคู่ของน้องชาย ไฮโซณัย ประณัย ที่มีนางเอกสาวอย่างแต้ว ณฐพร ซึ่งทั้งสองสาวมาร่วมแสดงความยินดีกับการเปิดบาร์ใหม่มุมสูง เห็นวิวสวยของกรุงเทพธุรกิจครอบครัวพรประภา แต่งานนี้ก็ไม่รู้ว่าคู่ไหนจะหวานกว่ากัน เพราะถึงแต่ละคนจะไม่ได้ลงรูปคู่ หรือรูป group shot แต่อย่างใด แต่ก็มีใน story ของคนที่ไปร่วมงานที่หลุดออกมาให้เห็นกันบ้าง ทั้งภาพของแต้วที่เดินเคียงข้างไฮโซณัย เดินต้อนรับแขกที่มาร่วมงานปาร์ตี้ หรือจะเป็นภาพน่ารักน่ารักที่อั้มถ่ายลง story ที่ไฮโซโพกยื่นมือมาชวนอั้มออกไปเต้น มีแซวกันด้วยว่าน่ารักมุ้งมิ้งไม่แพ้อีกคู่เลยจ้างานนี้ แต่คาดว่าคนที่น่าจะชื่นใจที่สุด คงหนีไม่พ้น คุณพ่อและคุณแม่ของสองหนุ่ม ที่มีว่าที่สะใภ้ทั้งใหญ่และเล็ก ระดับนางเอกแถวหน้าของประเทศ แถมยัง support งานของหวานใจกันดีเยี่ยมขนาดนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com
คุณผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ